10 บทเรียนชีวิตจาก Chat GPT4 ความสำเร็จไม่ได้เกิดจากการมีเงินมากมาย ในชีวิตเรามาคิดว่าความสำเร็จมาจากการมีเงินมาก แต่ความจริงแล้วเนี่ยความสำเร็จมาจากความพยายามการตั้งเป้าหมาย และการตัดสินใจที่ดี เราสามารถสร้างความสำเร็จได้จากการทุ่มเทแรงกายแรงใจเพื่อเป้าหมาย เป้าหมายเองจะได้หรือไม่ได้ไม่สำคัญแต่สิ่งที่สำคัญคือความสุขระหว่างทาง 2. การรักให้คนรอบข้างความสุขของเราขึ้นอยู่กับความสามารถในการให้และรับความรัก รับความรักเป็น ให้ความรักเป็น จะทำให้เรามีความสุขการสนับสนุนและช่วยเหลือกันในครอบครัวและเพื่อนฝูงเป็นสิ่งสำคัญที่สุด ในชีวิตอ้างอิงจากงานวิจัยหลายแหล่ง 3. การยอมรับความเปลี่ยนแปลงชีวิตเป็นกระแสที่ต้องเรียนรู้ที่จะปล่อยวางและยอมรับความเปลี่ยนแปลง และปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์ต่างๆ อันนี้เป็นความสามารถหรือความจำเป็นในการดำรงชีวิต 4. ความสุขไม่ได้ขึ้นอยู่กับสิ่งของความสุขนั้น ขึ้นอยู่กับในใจเรามีความสุขหรือไม่เราสามารถสร้างความสุขได้ ด้วยการปรับวิธีคิด และมุมมองต่อความเป็นอยู่ของเราเชื่อมั่นในคุณค่าของตัวเอง และไม่วัดความสำเร็จจากสิ่งของและความร่ำรวย 5. การฟังเสียงในใจของตัวเองการฟังใจเสียงในใจของตัวเองและตามความฝันของตัวเองมุ่งมั่นทำในสิ่งที่ตัวเองเชื่อว่าเป็นสิ่งที่สำคัญและถูกต้องเป็นการสร้างชีวิตที่มีความหมายและคุณค่ามาก 6. การยอมรับความคิดเห็นของผู้อื่น การยอมรับและเรียนรู้ความคิดเห็นของผู้อื่น เป็นความสามารถที่สำคัญในการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับคนรอบข้างทั้งนี้ทั้งนั้น เรายังสามารถขยายมุมมองของตัวเอง และปรับปรุงมุมมองของเราให้ได้ดีขึ้น โดยการรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่นด้วย 7. ความพยายามและความอดทนความสำเร็จมาจากความพยายามอดทน และมีความมุ่งมั่นในการเดินทางของเราไม่ว่าจะเจอปัญหาหรือความยากลำบากเราก็ต้องสามารถต่อสู้ และคืบหน้าไปด้วยกันได้ 8. ความเป็นตัวของตัวเองเราไม่ควรพยายามเป็นคนอื่น หรือประสบความสำเร็จตามความคาดหวังของคนอื่น ต้องมีความกล้าในการเปิดเผยตัวเองทำตามใจตัวเองตามความฝันตัวเอง เพื่อให้ชีวิตมีความสุข 9. การให้คำแนะนำและการนำเสนอการเสียสละ และให้ความช่วยเหลือแก่ผู้อื่น เป็นความงามของผู้คน การนำเสนอความเป็นอยู่และความรักให้แก่คนอื่นๆ จะช่วยให้ชีวิตเรามีความหมาย และเชื่อมโยงเชื่อมต่อกันอย่างแท้จริง 10. การปรับตัวกับสถานการณ์ชีวิตใหม่ ด้วยความไม่แน่นอน การสามารถปรับตัว และรับมือกับสถานการณ์ต่างๆ สามารถทำให้เราเดินทางในชีวิตได้อย่างมั่นใจมากยิ่งขึ้น สวัสดี อีอี อี